ไผสิเว้าคือหลายโตคักแต่บาน
ตอนนี้ครับ ฟันน้ำนม ฟันน้ำนมนะฮะเพศเมียครับความสูงเกินร้อยห้าสิบเอาควายเข้าจุดพักคอยครับสี่ตัวครับรวมทั้งเพศผู้เตรียมตัวเลยนะฮะอ่ะเสี่ยบอยมีอะไรเพิ่มเติมฮะของกำลังขึ้น
ได้หมดครับ ถ้าของถึงแล้วได้หมดครับ
โอเคครับ
สวัสดีและขอโทษทุกท่านด้วยครับ ในการต้อนรับที่ขาดตกบกพร่องครับ งานนี้เต็มที่สุดแล้วครับนายเพื่อนเมียบ้านมือแรงนี่ไปเผาอินทผลัมถิ่มเลย งานนี้อ้ายบ่มาน้องบ่เฮ็ดนี่ครับนายอำเภอผมอ้ายผมเนี่ยครับ เดี๋ยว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 จัดระเบียบถอยก่อนถอยก่อนเอ่อเอาตระกูลมันชนะเอ้ยเอาเดี๋ยวเอาตระกูลไอ้ควายที่เราซื้อมาก่อนไอ้พอพันตัวนี้ก่อนเอ่อเอากลับก่อนครับผมมีมันมีหลายเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาควายตัวแรกในประเทศไทยดีกว่า เอาเจ้าอีทีเจ้าอีทีให้หมอกล้องรบกวนหมอกล้องก่อนหมอกล้องจะรู้สึกจะเมาแล้ว
เอามามานี่กล้องนี่
ครับครับหมอกล้องหมอกล้องหมอหมอหมอกล้องครับไม่ใช่กล้องครับเอามาเก้าอีทีก่อนเดี๋ยววนไปก่อนเอาเดี๋ยวคอนลำเปาวนไปนู่นก่อน ครับผมเอาโอเคครับเดี๋ยวเชิญหมอกล้องครับเนี่ยมันมายังไงควายตัวเนี้ย
โดดลงไปดูไปเอาไม้ที่หมอหมอโก้เลย
ไอ้บอยไอ้บอยเอาไม้เพิ่นนั่นน่ะไม้ตัวนี้ของกรรมการเอาน้ำไอ้โก้ไอ้โก้พี่อีกครับไอ้โก้พี่อีก
ครับก็ก่อนอื่นก็ขอ กล่าวสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็ สวัสดีชาวผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผม หมอกล้องนายสัตวแพทย์ชัยวัฒน์ชุ่มทั่วนะครับก็วันนี้ก็ จะเอาตัวนี้มามามาให้ ท่านผู้เลี้ยงควายได้ดูตัวนี้คือเป็นควายตัว เขาเรียกควายหลอดแก้วตัวแรกของประเทศไทยซึ่ง ซึ่งเกิดจากการทำวิจัยร่วมกันระหว่างบริษัทสยามไบโอเทคที่เป็นตอนนี้บริษัทผมอยู่ที่อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นเราได้ร่วมงานวิจัยกับ พี่บอยแพรวาฟาร์มในการทำควายหลอดแก้วซึ่งตัวนี้ เรากล้าพูดได้เลยว่าเป็นควายหลอดแก้วที่เกิดจากการเจาะไข่จากแม่พันธุกรรมดีอันนี้เป็นตัวแรกของประเทศไทยและเป็นตัวแรกของโลกก็คือควายไทยครับผม
แสดงว่าตัวนี้เป็น ไอ วี เอฟ ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อ เป็น ไอ วี เอฟ นะครับ
ตอนนี้เป็นลูกแม่ก็เป็นแม่ใบบุญสายใบหยก สายใบหยกส่วนพ่อก็คือรุ่งเพชรครับก็ ตอนนี้ถ้าเป็น ไอ วี เอฟ ตอนนี้อายุสองปีสองเดือนถ้าเป็นเป็นเป็น ไอ วี เอฟ จากรุ่งเพชรก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วเพราะว่าน้ำเชื้อมันไม่มีแล้ว ครับก็สำหรับท่านที่ตอนนี้เราทำงานวิจัยมาสักพักแล้วก็ตอนนี้เราก็ เราเราทำควายหลอดแก้วที่คลอดมาเป็นตัวอยู่ประมาณห้าตัวครับในประเทศไทยก็ อยู่ที่แพรวาฟาร์มอยู่ที่นครปฐมก็ถ้าสมมติอ่าเอาผมพูดก่อนควายหลอดแก้วคือเป็นเทคโนโลยีเทคโนโลยีหนึ่งที่ที่เราเราเขาเรียกว่าสมมติเรามีแม่ควายพันธุกรรมดีหนึ่งตัวผมสามารถเจาะเก็บไข่จากเขามาเนี่ยเราไปเลี้ยงผลิตเป็นตัวอ่อนทีนี้เราไปฝากในแม่ควายธรรมดาให้เขาท้องแทนเพราะนั้น ควายหนึ่งตัวเนี่ยถ้าเราทำดีๆหนึ่งปีสามารถมีลูกได้ถึงสิบตัวหรือยี่สิบตัวแต่ว่าด้วยความจำกัดของของควายคือจำนวนไข่อ่อนเนี่ยที่เราเก็บได้มันน้อยถ้าเทียบกับวัวถ้าเป็นในวัวที่บริษัททำคือบางตัว ปีหนึ่งอ่ะเหมือนบีมาสเตอร์เนี่ย ที่เรามาโชว์ที่งานเนี่ยมันสามารถมีลูกปีถึงปีหนึ่งหนึ่งตัวสามารถมีลูกได้ถึงหกสิบ สิบตัวในหนึ่งปีเพราะเราทำการย้ายฝากตัวอ่อนแต่ในควายผมมองว่าถ้าควายพันธุกรรมดีในหนึ่งตัวเนี่ยเราสามารถขยายพันธุกรรมมาให้เขามีลูกได้ ในเขาเรียกในหนึ่งปีมีลูกได้เกินห้าตัวผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วฉะนั้นอันนี้เป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่ผมมองว่ามันมันเป็นเทคโนโลยีที่ น่าจะมาใช้ในควายที่พันธุกรรมดีต้องการที่จะขยายฝูงให้มีจำนวนมากขึ้นนั่นเองยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่สนใจหรือว่า อยากจะทำ ไอ วี เอฟ ก็สามารถติดต่อมาที่บริษัทเราได้อยู่ที่อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับผมครับ เอ่อค่าใช้จ่ายเอาคือ เอาเขาเขาคร่าวๆคือคือถ้าเป็นในวัวนะเราเปรียบเทียบกันในวัว ในวัวอย่างเช่นในการเจาะไข่ครั้งหนึ่งก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทในการเจาะไข่ผลิตตัวอ่อนทีนี้จำนวน เอ็ม บี โอ ที่ได้เราก็คิดถ้าในวัวผมจะคิดอยู่ใบหนึ่งพันแต่ในควายจำนวน เอ็ม บี โอ ที่ผลิตได้มันมันมีจำนวนจำกัดครับคือเราไม่สามารถผลิตได้แบบเหมือนในวัวแบบหลักยี่สิบใบสามสิบใบแต่ในควายจะได้ประมาณสัก สี่ห้า ใบเราจะคิด เอ็ม บี โอ ที่ได้ตัวอ่อนที่ได้ประมาณใบประมาณ ห้าพัน บาท ครับทีนี้อันนี้คือ เป็นค่าใช้จ่ายเบื้องต้นทีนี้ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายในการย้ายฝากตัวอ่อนย้ายฝากตัวอ่อนที่ฟาร์มเรา ค่าเหนี่ยวนำพร้อมย้ายฝากอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาท
ครับ
สามพันห้าร้อย บาทครับประมาณนั้นแต่ว่ายังไม่รวมค่าเลี้ยงดูในส่วนตัวให้ตัวรับอันนี้คือค่าค่าทำงานครับครับ
ครับอันนี้คือเป็นค่าดำเนินการนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่คือ เงินมันหาได้ทุกวันนะครับแต่คือ ควายหรือวัวตัวหนึ่งเนี่ย คุณอยากจะก้าวกระโดดคุณมีตังมีเงินมันก็ต้องเสี่ยงครับ อันนี้คือไม่คุยเปิดเผยนะครับ คุณต้องเสี่ยงถ้าควายตัวหนึ่ง อยากจะให้ได้ลูกปีเดียวได้สองตัวมันต้องเสี่ยงใช้เงินครับ อันนี้ต้องพูดความจริงนะครับไม่ใช่ว่าเออยังไงก็ได้ไม่ได้ครับอันนี้พวกผมเปิดเผยหมดนะครับ อยากจะได้แบบไหนยังไงก็คือมันต้องใช้เงินแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเตรียมแม่รับที่ดี ถึงจะแม้ พ่อแม่พันธุ์ที่เราดีให้เจาะไข่ มันก็ยังให้ลูกได้ครับ ตอนนี้คือแม่ตัวรับที่เจาะคือแม่ใบบุญ เป็นแม่ของเจ้า อี ที นี่ครับ ตอนนี้คลอดแล้วครับ เป็นลูกวันเออเป็นลูกของคุณทรัพย์ที่ผสมจริงคลอดเป็นตัวเมียนะครับ สามารถ ที่เราเจาะไข่แล้ว ยังสามารถให้ลูกต่อเนื่องได้ครับ แต่คือการย้ายฝากตัวอ่อนหรือ ไอ วี เอฟ หรืออะไรสับ เอ่อ ข้าราชการหรือน้องเขาพี่เขาเรียนมาผมไม่รู้เรื่องผมรู้ว่าไงฝากหลอดแก้วบ้านเฮาเอิญนะ อุ้มบุญ ฝากพอพันหนึ่งผสมแม่พันหนึ่งแล้วอุ้มบุญครับ ที่จะได้ให้มันเพิ่มได้ คุณอยากจะเพิ่มได้ คุณต้องเพิ่มทรัพย์สินและเงินทองลงไปด้วยนะครับบ่แมนว่ากูอยากจะคือเขา เขาคือว่ามามันบ่แมนนะครับ หนึ่งพันธุกรรม สอง เงินพร้อม ใจพร้อมพร้อมจะเสียสละ เราจะได้ควายงามควายดี เข้าสู่ประเทศไทยครับ ส่งออกไปทั่วโลกครับผม ขอบคุณครับ
แม่รับที่เราลองวิจัยมาเราลองทำมาสองสามปีมาที่ผ่านมาก็คือเราใช้แม่นางเป็นหลักแต่ต้องเป็นแม่ไทยเราจะเมื่อก่อนเราคิดว่าเราจะใช้ลูกผสม อ่าที่ไม่ใช่วัวควายไทยอ่าพวกควายนมอย่างเงี้ยผมลองทดลองดูแล้วผมฝากยังไม่เคยติดแต่ถ้าผมที่ผมฝากติด ที่สี่ห้าตัวที่เราฝากติดไปส่วนมากจะเป็น แม่นางที่เคยมีลูกมาแล้วครับผมแต่แม่สาวก็ยังยังยังมีข้อจำกัดเรื่องการสอดปืนสอดยังยากครับแต่ว่าถ้าถ้าแม่นางที่อ่างดีๆนะผมแนะนำว่าถ้าจะเอาควายตัวรับเนี่ยมาทำคือแนะนำให้ใช้แม่นางที่เคยมีประสบการณ์มีลูกมาแล้วครับอันนั้นจะดีที่สุดครับ เป็นเน้นว่าเป็นควายไทยครับ
ครับขอบคุณครับ อ่ะตัวอื่นฮะ โชว์ครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
นี่คือ อี ที ตัว